สวัสดีครับ ผมปอนะครับ Instructor ปอนะครับ จาก CoreME Pilates นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนนะครับในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการทำงานของปอด โดยการใช้ท่าพิลาทิสนะครับอันนี้การออกกำลังกายนี้จะเน้นเป็นการ cardio นะครับ ก็คือจะเน้นต่อเนื่องนะครับ แต่จะต่อเนื่องในรูปแบบของพิลาทิสเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวลองไปดูครับ วันนี้มีแค่สี่ท่าเท่านั้น ท่าแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะ standby โดยการยืนนะครับ แล้วหันหน้าไปทางด้านนี้นะครับอ่าจากนั้นนะครับ ก้าวเท้าใดเท้าหนึ่งไปด้านหน้า เท้าใดเท้าหนึ่งด้านหลังแบบนี้นะครับอ่าเอามือจับที่หลังท้ายทอยนะครับ จากนั้นตั้งกระดูกสันหลังเป็น neutral spine นะครับ จากนั้นหายใจเข้าหนึ่งจังหวะ แล้วหายใจ ออก เพื่อย่อขาลงไปครับ หายใจเข้าหนึ่งจังหวะ และหายใจออก โอเคทำช้าๆนะครับ หายใจเข้าหนึ่งจังหวะ หายใจออก หายใจเข้าหนึ่งจังหวะ หายใจออก หายใจเข้าหนึ่งจังหวะ ลึกๆนะครับ และหายใจออก พยายามทำช้าๆนะครับ มือจะต้องอยู่หลังท้ายทอยตลอดนะครับ เพื่อที่เราจะได้เกร็งกลางลำตัวไปด้วยนะครับ อันนี้คือวิธีการ cardio ในรูปแบบของพิลาทิสนะครับ โอเคเยี่ยมครับ อีกทีนึงครับ โอเคต่อไปในท่าที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยนะครับ หลักการของพิลาทิสเนี่ยเราโฟกัสในเรื่องของการหายใจเป็นหลักนะครับ เราจะไม่ทำเร็ว เราจะไม่ทำต่อเนื่องเกินไป เพราะเราจะเน้นการสูดออกซิเจนเข้ามาในปอดให้ได้เยอะที่สุดนะครับ คราวนี้ standby ท่าเดิมนะครับ เอามือจับไว้ที่หลังท้ายทอยนะครับ ยืนตัวตรงหน้ามองไปข้างหน้านะครับ หายใจเข้าหนึ่งจังหวะเหมือนเดิม หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เกร็งกลางลำตัวครับ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก สังเกตว่าถ้าแต่ละครั้งเนี่ยจะเปลี่ยนลมหายใจทุกการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ดีครับ โอเค เราจะทำเนี่ยประมาณสัก หกถึงแปด ครั้งนะครับเราจะไม่ทำประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งเราไม่ทำเยอะขนาดนั้นแต่เราจะทำสองข้างต่อไปในท่าที่สามนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นการสควอตนะครับแต่เราคราวนี้เราจะยืดยืดแขนแตะพื้นนะครับยืดแขนแตะพื้นอย่างนี้เลยนะสควอตปุ๊บยืดแขนแตะพื้นยกขึ้นหนึ่ง สองอ่ะลงครับหายใจเข้าออกสาม สี่ ห้า หกพยายามกดสะโพกลงครับ กดสะโพกลงอ่ากดสะโพกลงสูงๆนะครับมือแตะพื้นหลังตรงนะครับ ย่อลง ขึ้น โอเคสวยครับท่าที่สี่นะท่านะครับเราคอมโบท่าเมื่อกี้ใครทำตามเนี่ยจะเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับนี่เหนื่อยแล้วครับโอเคต่อไปนะครับเราจะย่อขามือแตะพื้นปึ๊บตอนขึ้น jump up หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง สอง สาม โอเค เป็นไงบ้างครับกับสี่ exercise วันนี้บอกเลยว่าใครทำหมดนะครับเหนื่อยแน่นอนแต่ว่าอย่างที่ปอบอกว่ามันพอยของมันคือการบริหารประสิทธิภาพของปอดนะครับเพราะฉะนั้นการหายใจของทุกคนเนี่ยจะต้องเริ่มตั้งแต่ท่าแรกปอเรียงลำดับท่าในการหายใจให้แล้วนะครับเราต้องเริ่มฝึกตั้งแต่ท่าแรกสอง สองแล้วก็สามแล้วก็สี่ไปตามลำดับนะครับความยากก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไงฝากทุกคนนะครับหมั่นล้างมือนะครับอย่าไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับช่วงนี้ก็โรคโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่จบนะครับเราก็ต้องดูแลตัวเองกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราคงได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ปอขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Drop it.